อุ้ย นี่ไง อาทิตย์ลูกหมีเห็นไหมมีคนเรียกผมเป็นลูกแล้วด้วย น้องอาทิตย์น่ารักจะตายเห็นไหมครับ มีหมามีด้วยเห็นไหม อะไรครับใครมาพิมพ์ครับผมใช่เหรอครับไม่ใช่นะครับใช่เหรอครับ เห็นไหมครับ ใครที่ไล่ก็มาดูไว้มีคนรักตั้งเยอะตั้งหนึ่งคน เก่งเรามาไวสุด
เมื่อกี้กูเทียบข้างอาแปดอะไอ้อะ
แก๊งละแปดคนนะเว้ย
ต้องรอดู
ไว้ก่อนไว้ก่อนแปดคนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
พี่มูไปเลยครับพื้นที่อย่างแก้ว
นี่ไงพี่ชาย
ก็เดี๋ยวมันขยายวงได้มั้งคิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอก
คนคนคนเยอะเลยนี่
เขาเขาน่าจะแค่กันในนี่ป่ะรถเข้าเว้ย
อ๋อ อุ้ยร้านใหม่ ใช่ไหม
พี่เล่นได้แปดคนพี่พี่
จับเลยจับ
เอ้ย ต้องแบ่งไว้
อุ้ยสวัสดีครับคนสวย มาแล้วนะวันนี้ผมมาแล้ว คิดถึงผมไหม เพื่อน คิดถึงเพื่อนไหมครับคนสวย ไปไหนอะ ไม่เจอกันตั้งหลายวันคิดถึงกันไหมเนี่ย
ใครอะ
อ้าว
จำผิดคนหรือเปล่า
อ้าว
จำผิดคนหรือเปล่าครับ
ไม่เจอกันแป๊บ
มายัง
ไม่เจอกันแป๊บเดียวตัวเล็กลงหรือเปล่าเนี่ย
ฮะไม่อะ นี่ไง
คิดถึงผมไหมครับผมไม่มาตั้งหลายวัน
ไม่
ทำไมล่ะเพื่อนกันผมอุตส่าห์คิดถึงนะ
เพื่อนกันใครก็คิดถึงกัน
อ้าว คุณไม่เจอเพื่อนคุณไม่คิดถึงเพื่อนเลยเหรอ
มากันยังมากันยังมากันยัง
ผมมีอะไรจะคุยด้วยด้วย
แต่ คุยตรงนี้จีว่าไง
อะไรนะครับ
ได้ไม่ได้
ตรงนี้จีว่าไง
หืม
ใครไม่มาโดน ใครไม่มาโดน
ยูพี่ลิลลี่ถึงยังครับ
ใครไม่มาโดน โดนแน่ โดนเฮ้ยเราต้องไปจับปะไปจับพี่คนนึง
มีตำรวจมาไล่ด้วยเนี่ยคนงัดอ่ะ
มันไม่ มันไม่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ให้เลือกเล่นเหรอพี่เจ็ดเลือกเล่นกัน
ซื้อเพลงลุงซื้อเพลง
เลอยู่ก่อนนะเลอ่ะไม่เอาไม่รู้อ่ะ
ซื้อเพลง
พี่ซีมันมันต้องจับหรือเปล่าอ่ะ
เราได้บอกว่า
ลงมาเลยครับ
หรือเปล่าอ่ะ
ซื้อเพลงไหมครับซื้อเพลงไหม
เลอยู่อยู่ก่อนนะอยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อนเผื่อมีร้านเพิ่ม
ลงลงข้างหลังคนนี้คนนี้
ไม่มัน
อะไรจะพูดอะไรเหรอ
อันนี้คือมันของแก๊งเหรอมันของรวมหรือว่ามันของอะไรวะ
รวมหมดเลยครอบครัวก็เล่นได้
อ้าวแล้วทำไม
แต่แต่แต่รอบนี้เขาบอกว่าแค่แก๊งพี่
อ๋อ test เหรอ
เขาบอกว่า test แค่แก๊งแปดคน
หรอ
ใช่เขาประกาศอยู่
มึง test มึง test แค่แก๊งมึงก็ได้ได้สองแก๊งอะมึง
มาหมันเคี้ยวจัดเลย
พันห้าครับ
จะเอาปะล่ะเอ้ยโทษครับโทษครับเอ้ยโทษครับโทษครับโทษครับ
อ้าว
ผมพักโทรศัพท์ไม่ทันโทษครับ
มีอะมีมีมี
สองแก๊งเหรอ
สี่สี่หมื่นห้า
แป๊บนึงนะ
ฟิล
จริงๆเขาน่าจะให้ครอบครัวมา test ด้วยเนาะ
ก็ไม่ใช่แบบว่าให้เขารู้ไปเลย
เพราะว่ามันแปดคนเอง
กูปวดหัวจัด
แล้วแล้วพอครอบครัวมา test เสร็จปุ๊บแล้วทีเนี้ยสภาก็เรียกไปคุยวิธีการเล่นก็จบแล้ว มันไม่ได้ยากเลยเว้ยหืมปวดหัวไว้เฮีย
ครับผมก็ได้
ไม่ใส่รองเท้า
ไม่รู้เดี๋ยวรอดู
หนูส่งโลไปแล้วค่ะเร็วเร็วดิเอออยู่ที่เดียว
สวัสดีครับผม
ล้างสามสิบวิอ่ะมันค้าง
สวัสดีครับ
มาล้างรถเนี่ยล้างรถเนี่ยล้างรถเนี่ย
อ่าคุยด้วยไม่คุยด้วยใช่ไหมผมได้ครับไม่เป็นไร
มันค้างไม่ได้อ่ะ
เอ้ยแก๊งเขาไม่คุยกับผมนายจับจดไว้หน่อย
เออ
แก๊งหญิงไม่คุยกับผมจดไว้หน่อย
เกินไปนะอันนี้ให้ผมซดมาล่ะเพื่อเนอะนายก็แค่บอกผมแค่นั้นแหละ
โอ้ยืนก็คือแล้วเนี่ย
โอเครอแป๊บบวกค้าง
ล้างรถอ่ะเดี๋ยวพี่
ทำไมมีแค่สองแก๊งเองล่ะแล้วตอนแรกบอกว่าอยากเล่นกันทุกแก๊งแล้วทำไมมาแค่สองแก๊ง
เออมีกี่คนนี่มันมีกี่คน
ก็มันห้ามอะ
เอาเอาครอบครัวมาด้วยเลยอ่ะ
ครอบครัวแม่มาด้วย
ให้เขาทำจุดเก็บรถไหม
เป็นของแก๊งอย่างเดียวครับเจสตอนนี้
test ไม่เหรอครับ test ก็น่าเอาไม้หมดนะผมว่า
ใช่ครับ
เอ้ยเอ้ยมีใครบ้างวะมีกูวะได้เล่นไหนอ่ะลืมฟัง มีใช่
มีพี่พี่นาย พี่ม่อน พี่มูน พี่เจสอาพี่โฮปพี่ฟิวเออครับ
นั่นคือครอบครัวเหรอฝั่งตรงข้ามเรา
สีขาว
สีขาวน่าจะแก๊ง
แกงแกงดี
แก๊ง
อ๋อแก๊งดีเหรอ
มัน test อะมันไม่ได้แบบ
ตามเลยตามเลย
ท้ายมันท้ายมันมัน มันเล่นครอบครัวได้เลยที่คุยกันมา
ใช่ครับใช่ครับ
อย่างก็เรียกครอบครัวมาด้วยนะ
คิดว่าน่า
พี่อาดิษอยู่ไหน
เอ๊ะไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ว่าแต่ถ้ามาเยอะๆนี่น่าจะทำจุดเก็บ
พี่อาดิษอยู่ไหน
feedback มันเป็นยังไง
อ๋อ
เพื่อเซ็ก
โถแล้วล่ะ
คือ
ถ้าลงร้านเดียวนี่
ไม่มีมัน
น่าจะแหลก
ถ้า
เอ้ย
มันไม่มีบัตร faction แก๊งมันน่าจะเล่นไม่ได้มั้งน่าจะน่าจะกัดไม่ได้ไม่เห็นจุดอ่ะเดี๋ยวจะเอาวงออกครับวงคือเรายังไม่ได้ปิดนะครับคือต่อไปจะไม่มีอะไรเตือนเลยใช่ตอนนี้เราใช่ครับตอนนี้เอาเอาเอาให้รู้เอาให้รู้
คิดเยอะครับผมชิวๆ
เฉยๆครับ
อ๋อคือคือต้องมาดูที่เขาตรงร้านเองใช่ไหมว่ามันงานได้หรือไม่ได้
ใช่ครับต้องหาเองครับรถหากันเองทำแบบนั้น
อันนี้จำนวนคนเท่านี้ที่ fix มาแล้วครับ
fix มาแล้วครับแปดคนสามารถเล่นได้
แปดคนเหรอ
ประมาณนี้
ทำไมไม่ทำห้าคน
ครับ
เดี๋ยวบอก
มันไม่มันดี
มันน้อยมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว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 ต้องรอดูก่อนครับว่า มันจะ
ถึงร้านแล้ว
เดี๋ยวแก๊งใช่เพราะเดี๋ยวแก๊งมันจะเล่นได้ไม่หมดไง
ห้าคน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 
เอางี้เปิด เอางี้เปิดเปิดโหวตเลยไหมเปิดโหวตเลยไหมเปิดโหวตเลย
ไม่ผมว่าไม่เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังผมก่อนนะ
ร้านถ้าร้าน
ผมจะเพิ่ม
หลายร้านมันต้องห้าคนอยู่แล้วถ้าปกติอะ
ห้าคน
มีแต่ว่ามัน
มันจะมีแค่สี่ร้านครับ มันจะมีแค่สี่ร้านแล้วถ้าเกิดสล็อตไม่สล็อตผม
คน
ยังเป็นยี่ห้าครอบครัวสิบห้าไงคือเดี๋ยวไม่ได้เล่นกันไง
คุยอะไรกันคุยสาระเกิน จริงจังเกินเรามาหาคนไร้สาระดีกว่ากับเรา
ยาวไม่ได้
เขาทำอะไรเขา
แล้วนี้พวกเขาไปเนิร์ฟลูกซองว่าผมเลยนะลูกซอง
ฟลอครับ
ครับ
ผู้หญิงครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
อันนี้พี่ถามผมหรือว่าถามผู้หญิงครับ
ถามผู้หญิงครับผม
อ๋อ พี่จำหนูไม่ได้หรอคะ หนูจำพี่ได้นะ
คุณอยู่กับแฟนอะผมจำไม่ได้หรอก ถ้าคุณอยู่คนเดียวอาจจะจำได้ก็ได้
พี่ชายหนูค่ะพี่
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
พี่ชายหนูครับ
อ๋อ ขอโทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจ ที่จะพูดอะไรแบบนั้นออกไป หวังว่าจะไม่โกรธกันนะครับ
อ่าจำหนูได้ไหมคะว่าหนูคือใคร
ต้องมา พูดใกล้ๆครับพอดีอยู่ไกลไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชัด
จำได้ไหมคะว่าหนูคือใคร
อะไรนะครับ
จำได้ไหมคะว่าหนูคือใคร
อืมเหมือนจะคุ้นๆบ้างแล้วครับ ไหนลองพูดอีกทีครับ
หัวแดงหัวแดงอะค่ะ
ไหนลองพูดอีกทีหนึ่ง
ที่เจอกันที่สภา
ไหนลองพูดอีกทีหนึ่งครับ
อ้าว เสียงหนูเบาเหรอคะ
ไม่ใช่ครับลองพูดตามผมนะเผื่อผมจะแบบได้ยินแบบแล้วคุ้นไง ไหนลองพูดว่า คิดถึงจังไม่เจอตั้งนาน
คิดคิดถึงจังไม่เจอตั้งนาน
เฮ้ยเริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นแล้วเริ่มคุ้นแล้วเริ่มเริ่มจะจำเสียงได้แล้ว
ยังไงคะ ฮะ หนูชื่ออะไรคะ
ถ้าอย่างคุณล่ะครับถ้าให้ผมเดาชื่อ อืม ถ้าผม จำไม่ผิดคุณน่าจะชื่อ
อันนี้น่าจะจำไม่ได้นะคะเนี่ย
แล้วถ้าลองมาเล่นเกมแล้วถ้าผมจำได้คุณให้อะไรผม
เห็นบอกว่าอยากได้ยางมัดผมที่มือไม่ใช่เหรอคะ
อืม
อันนี้อันนี้ครอบครัวไหม ครอบครัวครับ
คุณชื่อ
ลองลองที่เขาบอกกันได้ไหมครับว่ามันเข้ากัน
อ่าให้คุณได้เล่นเกมไหมครับสรุปว่ายางมัดผมมีอย่างอื่นไหมครับนอกจากยางมัดผม อันสิ่งที่คุณอยากให้
อืม
ครอบครัวไม่ได้ใช่ไหม
อยากได้อะไรล่ะคะ
เอาเป็น อืมเอาเป็นอะไรดีนะมีอะไรบ้างครับคิดว่า ระหว่าง
เอ่องั้นลองทายมาก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็คิดออกตอนไหนว่าอยากได้อะไรค่อยบอกอีกทีก็ได้
คุณเนี่ยไม่ได้ใช้ผมสีนี้เป็นสีหลักคุณใช้สีแดง
ไม่ค่ะหนูใช้สีเทาสีแดงหนูใช้เล่นลี่ไงมันก็เลยไปสภา
อ้าวก็ผมเจอคุณครั้งแรกสีแดงไง
ใช่ค่ะ
ผมไม่ได้เจอคุณใช้สีเทานี่ ใช่ไหมแสดงว่าผมก็ไม่ได้ผิดพลาด
เจอค่ะสีสีเทาก็เจออยู่เลเบลยังไป
ไม่เจอผมจำแค่สีแรกที่ผมเจอคุณ ส่วนสีอื่นผมคิดว่าคุณเปลี่ยนเล่นไงผมก็เลยไม่ทัก
อ๋อ สีหลักใช้เป็นสีเทาค่ะ
First impression นะครับ จำแค่สีแรกไง
ชอบให้ใช้ผมสีแดงเหรอคะ
ไม่ครับผมเจอคุณครั้งแรกก็ผมสีนั้นไง
และสรุปว่า
คุณชื่อ
เราชื่ออะไรคะ คิดนานนะคะ
ออนซอน
เอ้ย โอเคค่ะคุณพระจันทร์
เอาแล้วผมจะได้อะไรครับ
อืมอยากได้เป็นอะไรดีคะ
อืมอยากได้เป็น เอามือ ตบแก้มขวาผมเบาๆก็ได้ครับสองที
อื
แล้วก็บอกว่า
ม
น่ารักจังจำได้ด้วย
น่ารักจังจำได้ด้วยอ่ะ คนเก่ง ยังเป็นพระจันทร์ที่ สวยที่สุดอยู่เลยนะคะเนี่ย
อ่าน คาหนังคาเขา
พี่เซลเหรอ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมไปขอไปเข้าร่วมก่อนนะครับ
ก็คือเขาแบบว่าเอาง่ายๆว่าใครแก๊งไหนงานได้ก็โดนโดนไล่ทั้งแก๊งอะครับ
เอาไงต่อ